Intro ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ravenswatch ครับ ตอนนี้เกมอัปเดตแล้วครับ พ่อคินอคคิโอ ทุกคนเคยดูพิน็อคคิโอใช่ไหม เจ้าหุ่นกระบอกที่กลับมามีชีวิตได้ ซึ่งพ่อของเขาในการ์ตูนพิน็อคคิโอเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้คือแบบเนี่ยขึ้น insert มาเลย นั่นคือพ่อคินอคคิโอในฉบับการ์ตูน แต่ว่าเกมนี้ได้นำพ่อคินอคคิโอที่ชื่อ Geppetto เนี่ยมาดัดแปลงให้กลายเป็นแนว dark ๆแล้วก็เอามาใช้ในเกมได้เอามาต่อสู้ได้ วันนี้ผมจะเล่นตัวละครตัวใหม่นะครับ Geppetto ดูซิว่าเขาจะทำอะไรได้บ้างในเกมนี้และจะเอาชีวิตรอดจากฝันร้ายไหวหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ความยากอยู่ที่ระดับ Nightmare สองนะ ผมมาถึง Nightmare สอง ก็ไม่รู้จะรอดไหม ลองดูแล้วกันนะ จะพยายามเต็มที่เลยครับ
Nothing broken that can't be fixed.
ไม่มีอะไรที่พังแล้วข้าซ่อมไม่ได้ นี่คุณพ่อคินอคคิโอบอกไว้ จริงๆการจะมาเล่น Nightmare สองเนี่ยควรจะเป็นตัวละครที่มีเลเวลสูงนิดนึง Geppetto นี่คือเลเวลหนึ่งนะครับ เพิ่งเล่นครั้งแรกกูว่าตายแน่นอน แต่ผมจะทำให้เต็มที่ครับ คือผมเคยใช้หนูน้อยหมวกแดงจบแล้ว เคยใช้ตัวเนี้ยตัวเป่าขลุ่ยเนี่ยก็เล่นจบแล้ว แล้วก็เคยใช้แม่มดน้ำแข็งเล่นจบแล้วสามตัว Geppetto นี่เพิ่งเล่นครั้งแรกวันนี้แหละ เกมมันอัปเดตปุ๊บก็เล่นเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าการสร้างหุ่นกระบอกขึ้นมาต่อสู้เนี่ยจะทำให้เอาชนะกองทัพปีศาจได้หรือเปล่า โหแล้ว Nightmare สองคือตายได้น้อยลงด้วยครั้งหนึ่ง แล้วอาจจะมี Corrupt Enemy เกิดขึ้นมาเลยเนี่ยแรก ไหนดู Geppetto อัพ skill ก่อน
Scapegraces and rascals, prepare to dazzle with your brilliance.
Rocket Sign อ๋อนี่ Dash เพิ่มอีกหนึ่งวิ แล้วก็ทำ damage ด้วยครับ อีกอันหนึ่งคือ Dummy Ball อันนี้หุ่นหุ่นไม้ที่สร้างขึ้นมาจะระเบิดได้ด้วย ดีจัง เอาเอาอันนี้ ลองก่อนเลยครับ ท่าธรรมดาคือท่าฟาด
Make me proud!
อันนี้คือสร้างหุ่น สามวิสร้างได้หนึ่งตัว แล้วสร้างได้สูงสุดกี่ตัว ตัวหนึ่งอยู่ได้นานแค่ไหน ก็ไม่รู้ น่าจะเน้นการแบบว่าสร้างค่ายกลนะ แล้วให้หุ่นเนี่ยช่วยโจมตีนะ ต่อมาครับ skill
Kaboom!
โยนระเบิด ลูกกลิ้ง cooldown หกวิ อันนี้เป็นการ buff ครับ เพิ่มโล่ให้ทั้งทีม รวมทั้งหุ่นด้วย อันนี้คือพุ่ง dash แล้วก็ อาร์ สอง อ่ะ อาร์ สอง นี่เคาะหุ่นไม้ได้ด้วยเหรอ คือตีหุ่นตัวเองได้ด้วยครับ อ่า ไอ้นี่ต้องลองว่ะ ยังบอกอะไรมากไม่ได้ต้องลองเล่นด่วน หลักๆคือเนี่ยต้องใช้บ่อย แล้วก็ลูกกลิ้งใช้บ่อย buff แล้วก็เคาะ โอเค มาเริ่ม เราควรไปข้างขวาก่อนเลยครับ ขวาล่างก่อนเลยครับ เดี๋ยวนะทำไม ลูกกลิ้งระเบิด อัปเปอร์คัตเข้าไป เอาเว้ย ลองดูว่ะ ยังงงๆปุ่มอยู่ว่ะ โอ้ย ปาระเบิดเข้าไปครับ
You're as young as you feel.
คือเราก็ช่วยทุบจากข้างหลังได้นะ หลักๆคือเราต้อง วางหุ่นกระบอกให้เยอะๆครับ หุ่นมันจะเดินเข้าหานะ
That's my little scoundrel.
สู้เองไม่ work สู้เองไม่ work หุ่นน่าจะได้สามตัวเต็มที่
They have no strategy.
โอเค หุ่นได้แค่สามตัว โอ้ย ปาระเบิดเข้าไปครับ ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย ผมว่ามันเป็นการต่อสู้ที่ต้อง
When you're safe,
ระวังแล้วก็
I'll build you a dancing tombstone for all to remember.
รักษาระยะนิด นึง เข้าสู่ช่วงเวลากลางคืน ไลท์ลูกกิ้งที่ว่านี่กลายไปเป็นหุ่นด้วยนะครับ โอ้ยเหี้ยโคตรแรงเลย
Don't let anyone tell you you're past your prime.
เล่น ยังไม่ค่อยคุ้นว่ะมันคือพี่เป็นคนชอบเข้าไปลุยเลย
This could be an ambush.
อ่ะ แล้วก็คอยบัฟมัน แล้วก็เคาะมันไปข้างหน้า
Show 'em your stuff.
ไหวไหมวะ อ๋อแล้วเก็บกลับมาได้ด้วย โอเค มีระบบเก็บหุ่นกลับด้วยครับ ไอ้เหี้ยหีบนี่มันไปหายากจังวะ
Bombs away!
เออ ต้องพยายามปล่อยระเบิดบ่อยๆเว้ย
That's what I call a good apprentice.
เริ่ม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 เป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว อัพอะไรดี ดัมมี่ตีเร็วขึ้น ตีแล้วขยับไปข้างหน้าเร็วขึ้น เออ เออเออ
I can't wait to put this to the test.
เอาเอาเอา เออ นี่ไงหุ่นมันหมุนไปเร็วขึ้นครับ ตูม ได้อยู่นะ เว้ย
Was a bit of a fight.
เริ่มชอบแล้วว่ะเริ่มเริ่มรู้สึกว่ามัน คือถ้าหุ่นมันเก่งอ่ะมันจะเก่ง
I miss my...
หุ่นกระบอกมันนะ เพราะฉันต้องพยายามอัพ
He always knew when he was telling the truth.
ครับ ถ้าเลือดใกล้ตายรีเจนเลือดได้
This is a fine piece of work.
โอเค ไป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 
I need to rewind my scoundrels. The fight is near.
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง <laughs> เริ่มเริ่มเริ่มชอบเริ่มชอบเริ่มชอบ
Another day of possibility.
วายกดผิด เข้าไปหาพวกมันลูก เก็บหุ่นกลับเก็บหุ่นกลับ
It's not how hard you hit, but knowing where to hit.
ตูม เขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับว่าคุณตีแรงแค่ไหนแต่คุณต้องรู้ว่าต้องตีไปตรงไหน ไอ้เหี้ยท่าระเบิดนี่แรงมาก
Bravo, my little scapeface.
ผมว่าผมอัพท่าระเบิดว่ะ จริงระเบิดโคตรแรงเลย ตอนนี้มีเงินเจ็ดสิบห้าครับเราพยายามรีบ ฟาร์ม
Remember what I taught you, my brave scoundrels? Even a triangle can be made to roll.
รีบไปรีบไป หุ่นระเบิดหุ่นระเบิด แถวนี้เงินเยอะมากครับรีบเก็บ ของดีของดี
Earn your oil. I need to pace myself.
ใช้ได้ใช้ได้รอบนี้บอสแม่งอยู่ใกล้ด้วย ข้อเสียคือสู้ระยะใกล้ไม่เก่งเลยครับ มันไม่มีท่าที่เอาตัวรอดในระยะใกล้ได้
Brace yourself. There is much to do.
โอ้ยเฮีย
Where's my mallet? A few taps and I'll be fine.
โอ้ยจะตายจะตายจะตาย
Little scoundrels, this lost soul turned against Reverie.
เจ็บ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 เลือดจะหมด ไปหาเลือดครับ สวยสวยเติมเลือด อื้อ
This takes me back to the yellow brick road.
อื้อ
Efficiency.
สู้มัน เออ
Like nailing tacks in a row.
คือเล่นดีๆมันเก่งเว้ย แต่ว่า เราเล่นดีไหมเนี่ย <laughs> ชิด อืม
The youngsters always underestimate.
เออ ไอ้ท่าตีหุ่นเคาะไปข้างหน้านี่ก็แรงมากเลยนะครับ มันตีหุ่นก็ได้หรือตี ตีศัตรูเข้าไปหาหุ่นเราก็ได้
Steady now. There are more enemies afoot.
เวลขึ้นเร็วอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่หุ่นถูกทำลายจะระเบิดด้วยครับ
This is excellent. That's my little scoundrel.
อืม เบิ่ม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  กลับเข้าฐานหลักครับ ซื้อของซื้อของเร็ว
I wonder if I could bind a nightmare to an automaton.
ได้เงิน มาเยอะมาก เอา ม่วงมาดิอันละร้อยเหรอ เอาท่าระเบิดเลย แรงดี มุ่งหน้าเข้าไปในความมืดครับ
Bombs away!
ปาระเบิดเข้าไป
Make me proud!
เปิดหีบ เพิ่ม armor
Excellent craftsmanship. This'll come in handy.
หาเงินหาเงิน ผมว่าผมจะขึ้นไปด้านบน
Let's check to see if our cogs are properly oiled.
แล้วครับ ตรงที่เป็นเงา มืดๆเยอะๆ What โอ้ย What หุ่นแตกหมดเลยเฮีย
An excellent
เอาโดนจับ ล่วงเลยครับ ตายไปแล้วหนึ่งกู มึงแรงไปป่ะ หุ่นกระบอกกู ยืนไม่ไหวเลยเว้ยเฮ้ย เออ ตี แล้วส่งหุ่นกระบอก
Now that's what I call a good apprentice.
เข้าไปครับ กูจะบ้าตาย ของทองมันเนี่ย คูลดาวเร็วขึ้น
We're all so many marionettes.
เคเคเค เค
Just can't always see the string.
เอาอีก เอาของแบบนี้อีก อยากได้ perk อีกเร็ว ตูม
I've earned my hot chocolate today.
นี่อะไรอ่ะ
We've still much work to do.
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย หน้านี้ สู้มันลูก สู้เขา บัฟให้พ่อบัฟให้ตีมันเข้าไปลูก ไม่ต้องหนี เราใช้หุ่นของเราสู้มัน นี่ผมตีเพื่อเพิ่มเลือดให้หุ่นได้นะนี่หว่าเพิ่งเห็น
You chose the wrong side. Show 'em your stuff.
ตุ้ม
Kaboom!
สิงมันเข้าไปลูกเออ แม่งยังไม่หมดแน่นอน
Traitors are only misguided souls.
ซ่อมหุ่นซ่อมหุ่น ว้ายกูจะบ้าตาย
Bravo, my little scapegoats.
เออ
They have no strategy.
ได้ไหมเนี่ย เรียบร้อยว่ะ
About time we finish them off.
level up เลยว่ะ
My neck is getting sore.
Dummy benefit from สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Geppetto Vitality ได้เลือดเพิ่ม เอาเอาเอา
This should improve our situation.
เอา เวลสี่แล้วนะครับ เราต้องการเวลห้านะครับ เพราะว่าถ้าเวลห้าจะได้ ultimate ผมจะได้เห็น ultimate ของ Geppetto
That was a bit of a fight.
อยากได้เลือด อยากได้เลือด สู้เขาลูก
That technique is extremely efficient.
อย่าคิดจะหย่องก็หุ่นกูอะ ตรงนี้วาร์ปเยอะมากครับ เวลาเหลือแค่ประมาณวันกว่าๆฮะ
There is always a strange calm right before the experiment goes wrong.
นี่อะไรอ่ะ กูปักหุ่นเลยเฮีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียแรงโคตร ซ่อมหุ่นซ่อมหุ่น เออ
These creatures do not belong in Reverie.
มา
Why are they here?
เอา perk ดีๆมาให้กู Improve Random โฟร์ อัปเกรด โฟร์ time เลยเหรอ หรือเอาเงินสามร้อยดีวะ Random Upgrade โฟร์ time นี่ไง อัปเกรดแม่งให้หมด เป็นม่วงให้หมด คุ้มกว่าครับ
Find a nice
อุ้ย สีม่วงหมดเลย perk ตอนนี้
Earn your oil.
สู้เขาลูก หาเงิน หาเงิน หาเงิน
That's my little scoundrel.
ว้าย อีกวันเดียว จะเวลห้าทันไหมเนี่ย
Prepare yourselves, scapegraces. The fight is on.
พวกมึงแม่งก็เถื่อนเกิน
Bombs away!
สู้เขาลูก Reduce Defense Cooldown Gain Power Charge
Couldn't have done better myself.
โอ้ my god เข้าไปใกล้เขา คอครับ บัฟเข้าไปครับ เฮียหุ่นหุ่นแรง มาก
Don't let anyone tell you you're past your prime.
ตีมันเข้าไปลูก ไอ้เหี้ยตัวแดงนี่ บอมเข้าไปครับ เรายัดหุ่นเข้าไป
I've still got it.
อืมบัฟเข้าไป สนุกดีเหมือนกันว่าเล่นเคาะหุ่นเนี่ย จะทันไหมเนี่ยเวลห้าเนี่ย สำคัญกว่าเวลห้าคือเอาเงินไปซื้อของเนี่ย
I need to rewind my scoundrels. The fight is near.
Like nailing tacks in a row.
นิดเดียวนิดเดียวหามอนเยอะๆหามอนอีกเร็ว เจอวาร์ปแล้วครับ โอ้ยเจ็บ เจ็บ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 
Now that's what I call a good apprentice.
เอาหน่อยเร็วนิดเดียว เวลห้ายัง นั่งยังไม่ยอมห้าให้กูอีก
Make me proud!
ห้าแล้ว เฮ้ยมีแรงหกด้วยเหรอ เมกาพับเป็ด
I miss my boy. He always knew when he was telling the truth.
กูจะว้าป่ะกดอะไรว้าป่ะ ทำไมไม่ให้ว้าว้าทุกคน อย่างวะ ไปเอา max เอช พี ก่อน
With a bang!
ให้กูวาร์ปก่อน มันไม่ยอมให้ผมวาร์ปอ่ะทุกคน ปล่อยกูกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ
An excellent benchmark.
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ยอมให้กลับ เนี่ยให้กูกลับสิกดที่อะไรกลับบ้านวะวาร์ปกลับบ้านไม่ทำงาน วิ่ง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  ชั่วโมงสุดท้าย เออทำไมวาร์ปกลับไม่ได้วะ นิดเดียวนิดเดียวยังทันอยู่ พุ่งไป พุ่งไป เพิ่มเลือด โอเคเงินหมดแล้ว ยืนรอแล้วว่ะ สงครามสุดท้ายกับบอสมาดูกันครับว่านี่นะนี่คือเดี๋ยวผมเอาไว้เอาหน้าตรงนี้กันจะเห็นว่าด้านด้านนี้คือเป็น buff ทั้งหมดที่ได้มานะครับม่วงหมดเลยนะ Mega Puppet นี่ยังไม่เคยใช้เลย ultimate อ่ะ เดี๋ยวไปใช้ในหน้าบอสเลยครับหุ่นยักษ์ของกู
Remains.
ผมตายได้สองครั้งเท่านั้นด้วย Nightmare สองกับ Geppetto จะรอดไหมมาดูกัน ไป ไอหนวดปลาหมึก สำคัญคืออย่าโดนครับ ตัวนี้ไม่ค่อยมีพลัง defense ด้วย
When did Reverie become home to such wicked marvels? Bravo, my little stick!
ความได้เปรียบคือเราวางหุ่นแล้วเราเดินต่อได้เลยเว้ยตัวเนี้ย หลบกระสุนเนาะ
Earn your oil!
เพิ่ม defense เพิ่ม defense ใกล้จะต้องเรียกหุ่นตัวใหญ่แล้วครับ โอ้ยเฮียท่านี้แม่งแรงยิบหาย มา เล่นมันลูก พินอคคิโอ ไอ้เฮียตีโคตรแรงเลยทุกคน โอ้แรงมาก ไอ้หุ่นตัวใหญ่ยังตีบอสอยู่เลยอ่ะทุกคน พินอคคิโอแม่งเถื่อนจัดเลยเฮีย ผมอุตส่าห์สร้างพินอคคิโอขึ้นมา อึดไว้ลูก สู้เขา โอ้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  เอาหน่อย เออ โอ้โหเก่ง ผมว่าพินอคคิโอเก่งมาก ไม่ใช่พินอคคิโอ Geppetto พ่อพินอคคิโอเก่งมาก คือพอแม่งเสก dummy ได้สามตัวคือมัน เรียกว่าล่อตีนโดยธรรมชาติแล้วที่สำคัญหลังๆถ้าเรา buff ดีๆมันแรงมากครับโดยเฉพาะหุ่นพินอคคิโอตัวใหญ่อะ cooldown นานแต่แต่อึดและตีแรงมากครับชนะ Nightmare สองได้เฉยเวลห้าเลย ได้ perk ใหม่ด้วยนี่ครับโอ้โหอันนี้ยังโหดเขาบอกว่าถ้าเรากดเอาค้อนไปตีตอนไปตีหุ่นอะแบบซ่อมหุ่นอะหุ่นแม่งจะตีแบบอัตโนมัติออกมาทันทีเลยอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage เหมือนตีแล้วหุ่นแม่งหมุนต่ออย่างเงี้ย ทำ damage ทันทีอย่างเงี้ยซ่อมไปด้วยทำ damage ไปด้วย Nightmare สามมาแล้วว่ะ และนี่ก็คือ Geppetto ครับ คือก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเล่นสนุกนะ พอเล่นเป็นแล้วเล่นสนุก เหมือนเราเคาะลูกข่างอ่ะ ไม่เคาะหุ่นเราไปหามันก็เคาะมันไปหาหุ่นเราอะไรเงี้ย เจ๋งดีว่ะ มันก็คิดได้เนาะ ดีไซน์ออกมาดีเหมือนกันนะ เล่นสนุกดีอะตอนเนี้ย ลองดูลองดูใครสนใจ Ravenswatch นะครับ ยังเป็น Early Access อยู่ยังมีแค่ด่านเดียว แต่ตอนนี้ก็จะเห็นว่าตัวละครเริ่มเพิ่มมาเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวเขาเรียกเขาบอกว่าอะไรนะ ใน phase ต่อไปก็จะอัพด่านสองเข้ามา แล้วก็อัพด่านสามเข้ามา เพราะฉะนั้นก็รอดูให้ดีครับ ใน patch ต่อๆไปพี่นัทจะมาคอยอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกัน วันนี้ขอเบรกไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เท่อะลุง